เอาเลยฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Pet Simulator 99 อีกแล้วนะฮะ ก็มาอัปเดตกันหน่อยว่าผมได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ตอนแรกที่คิดไว้ว่าจะ AFK ตัวรองสัก 10 ถึง 12 รหัสนะฮะ ให้เต็มเซิร์ฟ แต่คิดไปคิดมาอ่ะขอเอาเท่าที่มีแล้วกันนะครับ เอาเท่าที่ปกติละกัน 4 รหัสนะครับ แล้วมาดูกันว่าผ่านไปวัน2 วัน ผ่านไป 2 วัน ผมจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ถามนะครับว่าผม AFK ยังไงใช้วิธีไหน AFK เดี๋ยวผมจะบอกหลังจากเทรดนะ เดี๋ยวเราเทรดกันดูว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะฮะมาดูตัวหลักก่อนครับ ตัวหลักคือได้เยอะมากๆเลยนะฮะ ขอใส่เซตนี้ก่อนละกันเพื่อจะให้รู้ว่าได้ตัวไหนมาบ้างนะครับ ตัวหลักนะครับได้นี่ตัวนี้มา 11,000 exit แต่ผมได้มานานแล้วตั้งแต่วันแรกนะฮะแต่ไม่ได้มาอัดคลิป แล้วก็ได้ตัว 2 ตัวนี้มาครับนี่ที่เป็นซีบ้าทองกับไนท์บิเกิลทอง แล้วก็ไบสัน rainbow นะครับ ยังไม่พอแพนด้า shiny อีกนะฮะ นี่อีกฮิวพังสกาย rainbow นะครับ ประมาณเท่านี้ประมาณเท่านี้สำหรับตัวหลักเนาะแล้วก็น่าจะได้ตัว 2 ตัวนี้มาเพิ่มมั้งน่าจะใช่นะฮะน่าจะ 2 ตัวนี้เพิ่ม ตัวไหนสักตัวนะ <laughs> ผมจำไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าคือมันจำไม่ได้อะพูดง่ายว่าจำไม่ได้นะครับ ว่าตัวไหนได้มาเพิ่มบ้างแต่ที่หลักๆเลยที่ในอีเวนต์นี้ก็คือตัวนี้ฮะไปลองเทรดตัวรองกันหน่อยดีกว่า ตัวรองตัวแรกครับ ตัวนี้ไม่ได้ฮิวนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีอะไรเลย rank ก็ไม่สูงนะฮะเปิดไข่ก็น้อย แต่ที่จะเอามาก็คือของนี่ฮะไข่กิฟต์แล้วก็นี่ อันนี้คือนี่อันนี้คือแบบของจริง และนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ ผมยังไม่ได้ลองใช้เหมือนกัน แต่ก็จะเอาของมาให้หมดฮะ ในระหว่างผมยืนเทรดเนี่ยมันสุ่มไป2รอบแล้วข้างหลังอะ <laughs> โอเค ตัวแรกก็ได้กิฟต์มาเยอะพอสมควรไปตัวที่2ครับรหัสที่2ก็ได้ฮิวมา ซึ่งเราได้ฮิว สุ่มมานี่ ตัวนี้เลยเลเวล1 24,000 exit ก็คือออกง่ายนะ ออกง่ายเลยแหละ แต่หลังๆไม่รู้ปรับ rate หรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ก็ได้ตั้งแต่วันแรกเหมือนกันนะครับ ได้ตั้งแต่วันแรกที่อัปเดตเลย เอ้ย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  unconfirm ก่อนแป๊บหนึ่งผมลืมเอากิฟต์มา ลืมส่งกิฟต์มาด้วย เอากิฟต์มาด้วย อันนี้ได้ 206 กิฟต์นะ กิฟต์ค่อนข้างออกง่ายอยู่นะครับ เรียบร้อย รหัสที่ 3 ครับ รหัสที่ 3 นี่คือได้เยอะมากๆ spin อีกแล้ว <laughs> ผมไปยืนข้างในดีป่าวะ ไม่เอาไม่เป็นไร ขออัดคลิปข้างนอกก่อน ตัวนี้คือได้ฮิวเยอะมากๆครับ นี่ 2 3 4 5 6นี่ไอ้ย6ไม่ติด นี่6ตัวฮะ ใบสันออกง่ายอยู่พอสมควรนะ คือรอบที่แล้วผมเทขายใบสันไปเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้มา แล้วก็กิฟอีกมากิฟ นี่ ตัวนี้ได้นี่207พอๆกับตัวที่แล้วนะครับ ซึ่งตัวหลักไม่รู้จะได้เยอะหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เซต drop ของ ผมใส่เซต lucky ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะฮะ เอาของมา โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูของหน่อยดีกว่า ขอเอาสัตว์ออกก่อนสักนิดหนึ่งฮะ นี่นี่นี่โอ๊ยผิด นี่ แล้วก็นี่ฮะ เอาตัวนี้ออก นี่ สวยจริงๆ แล้วก็กิฟต์นะครับ 788 <laughs> gift 788 แล้วก็อันนี้มันคือใช้ยังไงอะ โอ้ เดี๋ยวนะ ใช้เลยเหรอคูณ2คูณ1คูณ3ไม่มีเวลานับใช่ไหม ultra lucky อ๋อใช้ lucky เหรอ ใช้ lucky เราไม่ยืนตรงนี้เหรออ๋อเข้าไม่ได้อะเพิ่ม lucky โอ้ดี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 โอเคมา เราวนกลับมาเรื่องที่มีคนถามนะครับว่าผมใช้อะไรในการ AFK AFK ยังไงเปิดคอมค้างไว้เหรอ หลายๆ คนอาจจะรู้นะครับว่าผมมีงานข้างนอกอีก มีงานส่วนตัวอีกนะฮะ ผมจะไม่ค่อยว่าง AFK เท่าไหร่ ไม่ค่อยอยู่บ้าน พูดง่ายว่าผมไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับ เพราะว่าต้องออกไปทำงานข้างนอกด้วย ผมก็เลยใช้นี่ฮะ เจ้านี่ครับ UgPhone นี่นะครับแอป UgPhone ก็ประมาณนี้เลยนะ คือผมก็ไว้หลายรหัสเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้เข้าอีก 2 รหัส อีกรหัสหนึ่งก็เป็น Anime Defender นะครับ ที่เอาไว้ฟาร์มเลเวลให้ตัวละคร นี่ มีauto click ให้อัตโนมัติด้วย ช่วงนี้ก็จะเป็นการเป็นช่วงที่ค่อนข้างมีโปรเข้ามานะฮะ เราก็ดูได้ว่า ซื้อยังไงราคาเท่าไหร่รองรับเกมอะไรบ้างนะฮะ ก็คือถ้าเป็น Roblox ก็รองรับตั้งแต่ UVIP นะฮะ UVIP ก็รองรับ GVIP ก็รองรับ GVIP 12 ก็รองรับนะครับ รองรับ อันนี้คือรองรับนะ แต่มันแค่ไม่ขึ้นโชว์เฉยๆเพราะว่า UVIP เป็น Android 10 4 Core 4 GB นะฮะ อันนี้ก็ Android 12 4 Core 4 GB รองรับเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เป็นอันนี้ซึ่งสินค้าตอนนี้สินค้าหมดนะครับ คือถ้าเป็น UVIP 7 วันตกวันละ 2.69 เหรียญนะครับ 2.69 เหรียญเท่ากับเท่าไหร่ นี่ครับ 2.69 เหรียญตก 97 บาทนะครับ 97 9พูดง่ายว่าตีไป 98 บาทละกัน ขาดอีก 2 สตางค์เป็น 98 บาทนะครับ 98 บาท 7 วัน ตกวันละ 14 บาท แต่อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งกดโหลด ฟังให้จบก่อนนะฮะ ซึ่งถ้าลงทะเบียนผ่านลิงก์ด้านล่างคลิป description เนี่ย จะได้โค้ดส่วนลดนะฮะ ซึ่งส่วนลดก็สามารถเอาไปใช้ซื้อได้นะครับ นี่อย่างตรงนี้นะครับ 12.69 บาท ลดไป 0.5 เหรียญเหลือ 12.19 นะครับ 12.19 เท่าไหร่ ไม่ใช่ 12 ดิ 2.19 นะครับ 19 เท่ากับ 79.77 บาท ตกวันละ 10 กว่าบาทเท่านั้นเองประมาณ 11 บาทนะครับ ตกวันละ 11 บาท ซึ่งเอาไปเป็นโค้ดส่วนลดได้ ถ้าลงทะเบียนผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับ เราจะได้ gem มาเป็นโค้ดส่วนลดแทนนะฮะ เอา gem ไปต่อเวลาได้อีกนะครับ gem ไปต่อเวลาให้เรากดไปที่กล่องของขวัญนะครับ อันนี้คือในคอมนะ ในคอมมันจะไม่ขึ้นนะฮะ ถ้าในโทรศัพท์มันจะขึ้นว่า 8 ชั่วโมงใช้กี่ gem นะฮะ แล้วก็นี่ครับ ถ้าเรากดซื้อนะฮะ มันจะบอกอยู่ว่าเข็มกลัดเพชร อันนี้คือเขาหมายถึงว่าเขาหักเพชรเราไปนะครับ เพื่อที่จะไปลดราคานะฮะ เราจะได้ gem เพิ่มขึ้นถ้าลงทะเบียนผ่านลิงก์ อันนี้ที่ผมเน้นย้ำว่าลงทะเบียนผ่านลิงก์เพราะว่าไปโหลดมาเลย แต่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านลิงก์นะฮะ ไปโหลดแล้วก็สมัครเองนะครับ มันจะไม่ได้ gem นะครับผม เราต้องไปลงทะเบียนผ่านลิงก์ก่อนแล้วค่อยไปโหลดนะครับ ยังไม่เท่านั้นครับ ถ้าเราคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ให้เรามาซื้อ 30 วันนะครับ 30 วันหัก 2 เหรียญอันนี้ก็คือปกติ เพราะว่า 7 วัน 0.5 1 เดือนมี 4 สัปดาห์ใช่ไหมก็เป็น 2 เหรียญมันหักถูกแล้วฮะ2เหรียญแต่ราคามันจะลดไปอีกนะครับจากปกติ 2.69 เหรียญนะครับ 2.69 เหรียญคูณ 4 ก็จะเป็น 10.79 นะครับ 10.79 เหรียญอันนี้ลดเหลือ 9.99 เหรียญแถมหักเพชรให้อีก 2 เหรียญนะครับ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบซื้ออันนี้นะ นี่ 30 วันนะครับ แล้วก็หักเหรียญไป เพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าผมมั่นใจว่าผมจะซื้อและเล่นยาวๆ ผมก็จะซื้อเป็น 90 วันไปเลยนะครับ จริงๆ ผมเคยซื้อ 90 วันอยู่ช่วงแรกๆนะ แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไม่รู้จะ AFK เกมอะไรดี แล้วผมปล่อยเท้งเต้งอ่ะเอายกตัวอย่างให้ดูเลยไม่ต้องไหนไกลครับ นี่ อันนี้ผมจะบอกว่าอันนี้ผมปล่อยมาแล้วประมาณ 8 วัน <laughs> ผมปล่อยมาแล้ว 8 วันนะครับ ไม่ได้เข้าไปในเกมไหนเลยนะฮะ ซึ่งไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ AFK เลยสำหรับเครื่องนี้ แล้วก็ซื้อมาสักเดือนหนึ่งเลย <laughs> อันนี้คือเป็นเหตุผลว่าทำไมผมซื้อทีละเดือนนะครับ ก็เพราะสิ่งนี้ถ้าทุกคนมั่นใจว่าเฮ้ยเราใช้แน่ๆยังไงเราก็ใช้ก็ซื้อเยอะๆไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะคุ้มกว่าเนาะยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มกว่ายังไงก็คุ้มกว่าแน่นอนครับ แล้วก็หัก gem ไปด้วยนะฮะถ้าใครซื้อมาแล้วนะครับ และ gem มันเหลือเวลาใกล้หมดก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ร้านค้าแล้วก็สามารถต่อได้ต่อเวลาด้วย gem ได้ถ้าเป็นในโทรศัพท์ก็จะขึ้นอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้ในคอมมันยังไม่อัปเกรดมานะฮะ วิธีการโหลดก็ง่ายๆครับ ก็คือเข้าไปล็อกอินนะครับ ล็อกอินผ่านลิงก์ด้านล่างนะฮะ พอล็อกอินเสร็จแล้วเราก็ไปโหลดใน App Store ได้เลย หรือว่า Play Store ก็ได้หรือ iOS Android ก็ search เข้าไปเลย UgPhone นะครับ จะขึ้นมาปุ๊บ ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ เราก็โหลดไปเลยอันไหนก็ได้ใช้อันไหนก็ได้ พอเราโหลดเสร็จแล้วเราก็จะได้โปรแกรมมาเราก็เปิดโปรแกรมครับ เปิดโปรแกรมเสร็จแล้วเราล็อกอินเดี๋ยวผมจะทำไงดีขอปิดก่อนแล้วกันนะพอโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้นะฮะ ให้เรากดเข้าสู่ระบบตามที่เรากดผ่านลิงก์ไปเลยเราก็ล็อกอินเป็น Gmail ไปเลยนะครับ พอล็อกอินเสร็จแล้วปุ๊บมันจะขึ้นมาหน้านี้ให้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ gem มาเนาะ ได้ gem มาแล้วเราค่อยเอาไปซื้อนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนี่เลยเขาจะมีโปรแกรม Auto Click มาให้เนาะ คือโปรแกรมนี้เองเนี่ยนะฮะ ให้เราไปที่ Tool Center ครับ ไปที่ Tool Center แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงเขาจะมีโปรแกรม Auto Click ให้นี่นะฮะ เป็นโปรแกรม Auto Click เราก็โหลดเลย โหลดเสร็จแล้วเราก็ไปตั้งค่ามันจะมี 2 ฟังก์ชันให้โหลดให้เลือกนะครับ เป็น Single Single ก็คือกดแค่ปุ่มเดียวนะครับ Multi นะครับ ก็คือกดหลายปุ่มนี่เราก็สามารถบวกขึ้นมาได้เลย บวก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 มา นี่ กดหลายปุ่มนะฮะ ก็ตั้งค่าวิและเวลาได้นะครับ และตอนนี้นะครับ มีคนสงสัยว่าทำไมใน Game Center ไม่มี Roblox นะฮะ อันนี้ผมลอง search ให้ดูก่อน อ่ะ มันไม่มี Roblox นะ เพราะว่าตอนนี้นะครับ มันมี ปัญหาเรื่องเกม Roblox มันอัปเดตบ่อยนะครับเขาก็เลยยังไม่เอามาลงใน Game Center เนาะอันนี้คือต้องรอแก้ไขก่อนนะฮะให้เรามาที่ Google Play และล็อกอินได้เลยนะครับไปโหลดผ่าน App Store เอานะครับตอนนี้นะเนี่ยเห็นปะอัปเดตอีกแล้ว <laughs> เพิ่งพูดไปอัปเดตอีกแล้วนะครับซึ่งรหัสอื่นยังค้างอยู่เลยอันนี้อัปเดตอีกแล้ว Roblox มันอัปเดตบ่อยนะครับซึ่ง Game Center มันยัง ระบบมันยังไม่เข้ามานะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ก็โหลดผ่าน Game Center ไม่ต้องล็อกอิน Google Play ได้นะครับแล้วก็โหลดผ่าน Play Store ไปก่อนนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เข้าเกมไปเลยล็อกอินเข้าเกมให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ปิดโปรแกรมไปได้เลยนะครับถ้าใครเล่นในโทรศัพท์ก็ปิดโปรแกรมในโทรศัพท์ได้เลยนะครับไม่ต้องไปเปิดค้างไว้เลื่อนทิ้งไปยังได้ปิดโทรศัพท์ยังได้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมได้ของมาค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าผมทำงานผมไม่ได้มีเวลามาว่างนั่งเล่นทั้งวันนะครับแล้วก็ไม่อยากเปิดคอมค้างไว้ด้วยมันร้อนนะฮะมันเสียสุขภาพคอมนะครับเปิดคอมค้างไว้ก็ต้องเปิดแอร์ค้างไว้เปลืองค่าไฟอีกก็เลยเอ๊ะเอาค่าไฟไปลงกับ UgPhone ดีกว่าสบายใจกว่านะฮะแล้วเราอยู่ไหนเราก็ control ได้เข้าใจไหม <laughs> เราอยู่ข้างนอกเราก็เล่นผ่านโทรศัพท์ได้พอมาหน้าคอมเราก็เล่นในคอมได้จริงปะมันง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่ถามว่าผม AFK ยังไงนะครับเปิดคอมทิ้งไว้หรือเปล่าอันนี้ก็คือคำตอบผมนะฮะโอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับใครที่อยากเล่นอยากดาวน์โหลดก็เข้าไปสมัครลงทะเบียนที่ลิงก์ด้านล่างก่อนนะครับแล้วค่อยไปโหลดเนาะไปแล้วเจอกันครับอย่าลืมกด Subscribe ครับผมบ๊ายบาย